นี่ไก่สิแล้วแล้วเด้อทุกคนก็แล้วแล้วตอนนี้นะมีแต่ถมดินใส่แล้วก็หลังจากถมดินแล้วก็มาเทพื้นแล้วก็แล้วแล้วเบิ่งขึ้นลงไฟ นี่นี่นี่เจ๋งมาเลยเจ๋งมาเลยสบายดีเบิ้งสบายดีเบิ้งสองมือไหมสบายดีสองมือเออสบายดีทุกคน <laughs> สบายดีโอ้ขี้มูกเว้ย <laughs> สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮัลโหลสบายดีทุกคนสบายดีเอล
สวัสดีค่ะ
สบายดีเบิ้งทุกคนสบายดี
สวัสดี
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI
เย้
มื้อนี้คือเฮามาเฮ็ดขันไดเฮือนเนาะทุกคนไอ้เขยกับอาข่าน้อยกำลังเฮ็ดขันไดเฮือนยังบ่ได้เฮ็ดขันไดเฮือนเทื่อแล้วก็ยังบ่ได้ปูกะโหลเทื่อแต่ก็ติดเมียก็ตีเพดานแล้วหมดแล้วใกล้ๆแล้วทุกคนใกล้ๆตลอด <laughs> จนสิฮอดสองปีละ
แม่
นี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งภายในเฮือนแล้วก็เฮ็ดขันไดมื้อนี้เนาะช่วงนี้คืออากาศหนาวแล้วก็อากาศแบบว่าเป็นหวัดเป็นไอตลอดคือของขวัญนี่ก็เป็นไข้ตลอด
那กูขอเบาเนี่ย
ของขวัญอ้ายยายายาไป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 ผุนไปผุนไปผุนไป
จีบได้ จีบได้ ไป
ไปผุนไปเออไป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 หาพ่อเนอไปหาพ่อเด้อไปไปหาพ่อแม่
ไป ไป
โอเคตอนนี้คือให้ของขวัญกับตุลาเล่นอยู่นี่แล้วก็เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งทางในเฮือนกันของขวัญบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเบิ่งของขวัญ
บาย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 
<laughs>
บายบาย
เฮ้ยของขวัญ
ขวัญ
เรียกเบิ่งกล่องมันเขิน
คอนดอกไม้
ยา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 
ดอกไม้
นี่เอาดินบล็อกนี่มาเฮ็ดเป็นขันไดเฮือน เฮ็ดจักคันก็สี่
สามขั้น
สาม
อืมบ่เฮ็ดคู่
เออลองอธิบายเบิ่งดู
มันถือแน่
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคู่
น้องเคยเห็นขั้นใดไผเป็นคู่
บ่เคยสังเกตจักเทื่อ
อย่างน้อยก็เจ็ดขั้นเก้าขั้นสามขั้นห้าขั้นประมาณนี้
เป็นหยัง
มันมี
ญ้อนหยัง
ถืออาข่าถือ
อ๋อ
อืม
ถือว่าซั้นเฮ็ดคันไดคู่แล้วเขาจะถือก็เลยเฮ็ดเป็นคลิกนี่อ้ายเขยกำลังก่ออยู่หาก็ก่อมื้อนี้สิแล้วแหละก่อนี่แล้วก็ถมดินทรายแล้วก็เทพื้นใส่เลยนะ
อืม
นี่สามขั้นขั้นไดเรือนเป็นหวัดเด้อช่วงนี้อืมสิแล้วสิแล้วบ่แล้วจักเทื่อ
ใกล้ละ
ไกลๆตลอด <laughs>
งั้นกะโหลกแล้วก็เรียบร้อย
นี่ก็ข้างหลังเขาเด้อ่ะผู้เด้อ่ะผู้เด้ตุลาเด้นี่ของขวัญกำลัง
เสร็จอ๋อมีเล็บตะปูแล้วนะ
กำลังลิ้นที่ใส่
ของขวัญตะปูเด้อตะปูเด้อ
อาข่าน้อยเป็นผู้ผสมปูน
อาชีพเก่า
ฮะ
อาชีพเก่า
อาชีพเก่าแต่ก่อน <laughs> แล้วก็ไอ้เคยเป็นผู้ก่อนี่ประมาณนี้ถ้าบามาบานนี้จ้ะมาบานนี้มาบานนี้เชอะนี่กำลังลิ้นอยู่เดินเดินก็แคบ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนของขวัญเอ้ย
โอเค เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งข้างในกัน นี่ข้างในก็ตีเพดานแล้วหมดแล้วใส่ดอกไฟ นี่ต่อไฟแล้วหมดแล้วทุกคน แต่ว่ามันยังบ่ได้ใส่กรอบ ยังเห็นสายไฟอยู่
อันนี้เฮ็ดเองนะ
อาข่าน้อยต่อเองเด้อทุกคน เนี่ยเพิ่น <laughs> เปิดไฟให้เบิ่ง <laughs> นี่อันนี้คืออาข่าน้อยแล่นเองเลยไฟนี่นะนี่หูเพื่อนยังบ่แล้วเอาคุมมาติดใส่แล้ว <laughs> เบิ่งไหม
เพราะเพิ่นตื่นเต้น <laughs> อาข่าน้อยตื่นเต้นแฮงจนเอาฮุบอันที่สั่งไว้หั่นน่ะมาติด <laughs> ตลกแฮง ถูกไหม อันนี้คืออาข่าน้อยสั่งมาแต่เวียงแล้วก็ติดเองเลยติดเองหมดเลยนี่ไฟเนี่ย ถ้าว่าจ้างคนอื่นมาติดให้หรือว่ามาแล่นให้นี่คือสิหมดหลายแฮงเพราะว่าอยู่เฮือนสาวครูเทื่อแล้วหั่น ให้เขาติดแม่นหมดไปสิบเอ็ดล้านนะ นี่ มาติดใส่หมดแล้วถูกไหม โอ้ยความตื่นเต้นของอาข่าน้อย นี่ ดอกไฟเนาะทุกคน แต่ว่าอันประกอบตัวนี้หั้นนะให้ในช่างเขามาเฮ็ดเอาเนาะ ตัวนี้ ให้ในช่างเขามาติดตั้งให้แล้วก็แล่นไฟตัวนี้ ต่อไฟ ตัวนี้กับทางใน แบบนี้ นี่อันนี้ก็ให้ในช่างเขา โอ้ ไฟตัวนี้คือว่าบ่ หึ ตัวนี้คือว่าบ่บ่มา ไอ้ไฟตัวนี้คือว่าบ่ดี ห้องนี้แน่ ห้องนั้นบ่หุง นี่มาเก็บเมียนหมดห้องนี้ เก็บเครื่องของอิหยังไว้อยู่ห้องนี้ เอ้าไฟมอดวะ เออบ่แม่นเฮาบ่ฮู้ <laughs> อันนั้นอยู่อยู่บ่อนนี้เขาเจ้ามันมีปุ่มนี่อยู่นี่ มีปุ่มอยู่นี่ ต้องได้เปิดอันนี้ <laughs> นี่เข้ามาข้างในก็สิประมาณนี้ข้างในคือเฮาทาสีสีขาวเนาะ แต่ก็ยังบ่หมดเทื่อเพราะว่าเรือนครัวยังบ่ได้ทาสีเทื่อ อันนี้จะเป็นเรือนครัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรือนครัว ของขวัญบ่ต้องจับอันนั้น
มา
นี่
มาดิ
กว้างแฮงทุกคน นี่ข้างใน ทางเรือนครัวก็มีกงเตอร์นี่เขาเรียกว่าเออแผ่นกระดานกระดานแผงบ่ นี่ อันนี้ก็ให้นายช่างเขามาติดตั้งเนาะ แต่ว่าไฟนี่ไอคอนอาข่าน้อยแล่นหมด นี่ ทางเรือนครัวแม่นเฮาใช้ไฟแบบนี้ นี่ แล้วก็แต่งกิน จากไฟฟ้าก็ได้หรือว่าเฮายังสิซื้ออันอิหยังเกาะ อันเตาไฟหั้นน่ะเตาแก๊สหั้นน่ะสิซื้อมาใส่เนาะ เดี๋ยวนี้คือน้ำใช้สะดวกแฮงนะทุกคนแต่ก่อนบ่ค่อยมีน้ำเดะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำมาแฮงสุดๆเลย เพราะว่าเขาเจ้าต่อไม้หั้นน่ะแต่ก่อนเป็นท่อน้อยๆเนาะ ท่อน้อยๆซื่อๆก็เลยว่าบ่แฮงแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแฮงมากแรงมาก <laughs> นี่ต่อแฮงใช้ ซ้ำสิใช้น้ำนะ แต่ก่อนบ่ค่อยมีน้ำอันนี้ยังบ่สะอาดเทื่อมื้อวานนี้เด็กน้อยมาทำความสะอาด <laughs> หน่อยนึง นี่ของขวัญ ของขวัญสิได้อยู่บ้านใหม่แล้ว เนาะ เมาแต่ลิ้น นี่ข้างในห้องน้ำห้องนี้คือห้อง ห้องรวม ห้องน้ำรวม เดี๋ยวถ้ามีเงินซื้อตู้แล้วก็ซื้อตู้ซักผ้ามาใส่อยู่นี่ <laughs> ซักเครื่องเพราะว่าแต่ละมื้อนี่เราซักมือเนาะ หนาวแล้ว ซักเครื่องสบายถ้าว่ามี แล้วก็มีปุ่ม นี่ นี่ อุ้ย นี่ต่อไฟ อันนี้แม่นในสร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ นี่ทุกคน ห้องน้ำยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังเทื่อเนาะ อันนี้อุ้งน้ำ อุ้งน้ำอันนี้เฮ็ดไว้เพื่อยังบ่มีน้ำเนาะ ยังบ่มีน้ำเฮาใส่อยู่นี่ เพราะว่าถ้าว่าฮอดฤดูร้อนนี่น้ำบ่ค่อยมีหั้นนะ น้ำขาดตลอดเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดอุ้งน้ำไว้เพื่อเก็บน้ำ นี่ นี่จะเป็นห้องน้ำติดกับ อ่า เรือนครัวเลยเนาะ แล้วก็ทางในห้องเฮา ของขวัญ ของขวัญเอ้ย อายุ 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 เฮ้ย <laughs> ของขวัญดินกับตุลาอยู่ เอ้ย มันก็ฉุนไว้อายาเด้ นี่ แล้วก็ข้างในของเฮา ก็จะมีปุ่มเปิดไฟมีหลายปุ่มเลยเพราะเฮาใส่ดอกไฟดอกน้อยแล้วก็ดอกใหญ่ข้างในเฮือน อันนี้จะเป็นทางในห้องของเฮาเลยเนาะ เอาเตียงมาป้าแล้ว ชิชุเช่ แล้วก็ทางใน อันนี้ ห้องมัน ห้องน้ำติดกับห้องนอนเลย นี่นี่นี่ เขาจะมาติดกาวแล้วก็ยังขาวๆไว้เพราะว่ายังบ่ได้ถูอีหยังเด้อ นี่ ป้าน้ำคือแห้ง <laughs> แห้งสุดเลย เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟหมดทั้งหมดเลย นี่แจ้งมาเลย แจ้งมาเลย ลองไฟลองไฟ เปิด นี่ นี่ <laughs> อันนี้ยังบ่ใส่กอกเทื่อก็เลยว่าเฮ็ดมีสายไฟมันอยู่มีหยังเป็นตาย้าน อืม สบายดีเบิด สบายดีเบิด สองมือไหม สบายดีสองมือเออสบายดีทุกคน <laughs> สบายดี โอ้ขี้มูกกูแม่ <laughs>
สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> นี่ ช่วงนี้กูบ่สบายเนาะ ของขวัญเป็นไข้ เป็นไอ เป็นหวัด เพราะว่าอากาศหนาวแล้วเป็นเจ้านี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ไก่ไก่จะเสร็จแล้ว แต่ก็บ่แล้วจักเทื่อ ไก่ซื่อๆเนาะ ตุลาเห็นยัง <laughs> ยูบ่ต้องไปบ่ต้องไป ดาว ดาว นี่ไก่สิแล้วแล้วเด้อทุกคนก็แล้วแล้วตอนนี้นะ มีแต่ถมดินใส่แล้วก็ หลังจากถมดินแล้วก็มาเทพื้นแล้วก็แล้วแล้ว เบิ่งคือง่ายแต่ก็บ่ง่าย เบิ่งคือยากแต่ก็บ่ค่อยยาก นี่ ตุลา <laughs> ของลิ้นไหมของตุลา <laughs> แม่เด็กหน่อย บ่า มักประตูสุด เปิดไปเปิดมาอยู่นั่นแหละ นี่เดี๋ยวนี้เปิด เมื่อกี้อัด เดี๋ยวนี้เปิด อะโลอะโลอะโล ของขวัญอะโลอะโล ไอ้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  อัดมันนี่นะ ถ้าบ่มีคนแล้วมันหาย ระวังมือเด้อ ของขวัญ จ๊ะเอ๋ เปิดเปิดเปิด อายา ยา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  อาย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 าเปิดไป เปิดประตูไป เออ เปิดเปิดเปิด เออ เปิดไป เปิดไป เอาปิดอีก <laughs> เด็กหน่อยนี่นะ เด็กหน่อยนี่นะ จ๊ะเอ๋ มัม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  มัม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 อยากกินข้าวแล้วบ่ ก็ไปอาบน้ำกันเนาะ โอเคทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อ ใกล้สิแล้วแล้ว แต่ก็ยังบ่แล้ว <laughs> ยัง อ่า อิหยังก็ปูกะโล ปูกระเบื้อง ยังปูกระเบื้องเนาะทุกคน แล้วก็ทาสีข้างนอก ก็สิแล้วแล้ว นี่
ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย